เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
12:10 น.ชวนรับญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญของฝ่ายค้านแล้วมาตรา 256 ตั้งสสรยันจะเร่งตรวจสอบบรรจุเป็นวาระใน 15 วัน ขณะสุทินแจงก้าวไกลไม่มาไม่ใช่ปัญหาร่วมลงชื่อแล้วอาจมียื่นเพิ่ม 12:22 น.ประธานวุฒิสภาเชื่อต้องทำความเข้าใจนักศึกษาหลังยื่นข้อเรียกร้องให้ยุบวุฒิสภาภายในเดือนกันยายนย้ำทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนและรัฐธรรมนูญ 12:35 น.คำนูนย้ำแก้รัฐธรรมนูญต้องใช้เสียงวุฒิสภาไม่น้อยกว่า 84 เสียงเชื่อสวพร้อมลงมติตามผลประโยชน์ประชาชนแต่ฟันธงยังไม่ได้เพราะยังไม่เห็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอมา 12:44 น.พลเอกประวิตรกำชับปคม.เร่งขับเคลื่อนแก้ปัญหาค้ามนุษย์ตั้งเป้าขึ้นเทียร์1ในปีหน้าหลังสหรัฐจัดอยู่เทียร์2เป็นปีที่3ติดต่อกัน ล่าสุด 12:57 น.ผู้เสียหายร้องกองปราบถูกร้านทองชื่อดังหลอกร่วมลงทุนเทรดทองทำเสียหายร่วม100 ล้านบาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup